ฝรั่งจะใช้คำว่ากฎแห่งแรงดึงดูด แต่จริงๆแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงหลวงพ่อทุกรูปพูดตรงกันหมด พลังจากการทำสมาธิมีอานุภาพมหาศาลที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านพูดไว้จริง 1,000,000%คือหยุดเป็นตัวสำเร็จ ถ้าใครที่ได้มาร่วมกันหยุดใจอย่างถูกหลักวิชาไปพร้อมๆกัน 22 เมษายนนี้ชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมจะสำเร็จอย่างง่ายๆจริงๆ สถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นตอนนี้ทั้งโรคระบาดสภาวะสงคราม การทะเลาะเบาะแว้ง เกิดมาจากใจมนุษย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างมันเกี่ยวพันถึงกันหมดเลย เพราะว่าใจมนุษย์เป็นใจที่สั่งสมสิ่งหมองมากๆกระทั่งออกมาถึงอากาศโลกคือสิ่งแวดล้อมภายนอก และทางรอดของเรื่องราวแบบนี้จะต้องเริ่มต้นที่ใจ ซึ่งพวกเราจะต้องลุกขึ้นมาช่วยกันเอาความใสเข้าไปอยู่ในใจของคนให้ได้มากที่สุดในวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้เป็นวันคุ้มครองโลก ซึ่งทางโลกก็จะมีกิจกรรมต่างๆกัน และวัดของเราที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างมหาธรรมกายเจดีย์พร้อมลานธรรมเพื่อการนี้ที่จะรวมหลายล้านดวงใจให้มาหยุดใจพร้อมๆกัน เพราะอานุภาพของการหยุดใจไม่ใช่จะมีประโยชน์แค่ตัวของคนที่มาหยุดใจคนเดียวเท่านั้น แต่การรวมพลังแห่งความบริสุทธิ์นี้จะเป็นพลังมวลที่จะช่วยให้ครอบครัวของเขามีความสุข ที่จะช่วยให้สังคมที่เขาอยู่มีความสุข แล้วก็จะช่วยให้โลกนี้มีความสุขจริงๆ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเคยกล่าวเอาไว้นะคะว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ แล้วหลวงพ่อก็เอามาขยายความมาสอนพวกเรา การทำสมาธิเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ไม่ต้องควักกระเป๋า ไม่ต้องเสียสตางค์เพียงแค่หลับตาเบาๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยทำใจให้หยุดให้นิ่ง มีสติไปเรื่อยๆ บุญที่เกิดขึ้นคือบุญจากการเจริญภาวนา มากกว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แต่เป็นบุญคนละประเภท ซึ่งนั่นแสดงว่าอานุภาพของการหยุดใจเนี่ยมากมายจริงๆ แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตการทำงาน ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม มันทำให้เรามองโลกตามความเป็นจริง ทำให้เราไม่เป็นทุกข์กับเรื่องราวที่เข้ามา แล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างค่อยเป็นค่อยไป นิสัยตัวเองเปลี่ยนไป จากเดิมเป็นคนแบบอยากจะให้มันดีกว่านี้ อยากจะให้มันได้ดังใจ ซึ่งมันก็คือความกดดันทั้งตัวเราเอง แล้วก็คนร่วมงานด้วย แต่พอเราค่อยๆฝึกหยุดใจไปเรื่อยๆ ทุกอย่างบรรยากาศคนรอบตัวมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วผลของสิ่งต่างๆ มันสำเร็จอย่างง่ายๆ ขนาดเราหยุดใจแค่เบื้องต้น เรายังเจอคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จจริงๆ ทุกครอบครัวที่กำลังฟังอยู่นี้น่าจะเจอสิ่งที่ประทับใจการได้มาวัดมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นถึงวันนี้เนี่ยหลวงพ่อสอนอะไรเราเพราะคำสอนอะไรของหลวงพ่อที่ทำให้เรามีวันนี้ตลอดชีวิตของท่านท่านทุ่มเทสอนพวกเราเรื่องของการหยุดใจตลอดมานี่เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้มีโอกาสบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้บูชาธรรมหลวงพ่อด้วยการที่พวกเราไปตามพี่น้องเราให้เขาได้มารวมหลายล้านดวงใจมาหยุดใจไปพร้อมๆกับพวกเราวิธีการก็คือง่ายมากเลยเรารู้จักใครเราก็ไปชวนเขาเขาถนัดแบบไหนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็มากันเราก็จะเอาความสุขนี้ไปถึงคนรอบตัวของเราคนที่เรารักเราปรารถนาดีรวมถึงนำสิ่งดีๆนี้ขยายไปสู่ชาวโลกการที่เราหยุดใจหนึ่งคนเหมือนจุดเทียนหนึ่งเล่มแต่การที่เราจุดเทียนพร้อมๆกันหลายล้านดวงจะเป็นความสว่างที่ทุกคนที่มาหยุดใจพร้อมๆกันจะได้อานิสงส์แห่งความสว่างนั้นไปด้วยกันธรรมะคือความบริสุทธิ์และธรรมะจะคุ้มครองโลกด้วยการที่พวกเรามาหยุดใจบูชาธรรมหลวงพ่อด้วยกันในวันที่ 22 เมษายนค่ะ